หลังจากศึกรีโว่ไทยลีกผ่านมาแล้ว 10 นัดแรกนะครับ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่าโค้ชคนแรกที่ตกเก้าอี้กุนซือนะครับ กลับกลายเป็นมาโกโตะเทกุระโมริกุนซือชาวญี่ปุ่นของ บีจี ปทุมยูไนเต็ดนะครับ ที่ล่าสุดโดนปลดเรียบร้อยแล้ว หลังจากพาทีมบุกไปแพ้ True Bangkok United 0-2 นะครับ ในเกมไทยลีกนัดล่าสุด โค้ชเทกุซังนะครับ ก็ดีกรีเนี่ยเป็นอดีตกุนซือทีมชาติญี่ปุ่นชุด U23 นะครับ ก็เข้ามารับงานคุมทีม บีจี ปทุมยูไนเต็ดเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี 2022 นี้เองนะครับ ถือว่าเป็นโค้ชชาวญี่ปุ่นคนแรกนะครับ ในประวัติศาสตร์ของทีม บีจี ปทุมยูไนเต็ดหรือชื่อเก่าบางกอกกล๊าสด้วยนะครับ ซึ่งการเข้ามาคุมทีมของโค้ชเทกุถือว่าช่วงเริ่มต้นทำผลงานได้ยอดเยี่ยมเลยนะครับ พา BG จบฤดูกาล 2021 ถึง 2022 ด้วยการเป็นรองแชมป์ไทยลีกนะครับ จากที่ตามหลังบุรีรัมย์ประมาณเกือบ 10 แต้มนะครับ กลับมาห่างเหลือเพียงแค่ 2 แต้มเท่านั้นในช่วงปิดฤดูกาลนะครับ นั่นก็ทำให้คุณประวิน ภิรมย์ภักดีนะครับ ประธานสโมสรเนี่ยถึงกับให้สัมภาษณ์ว่า ค่อนข้างที่จะชื่นชอบแล้วก็ปิ๊งฟอร์มของโค้ชเทกุเลยนะครับ โดยเฉพาะนัดที่ BG บุกไปเยือนแบงคอกยูไนเต็ดแล้วก็สามารถสู้ได้อย่างสูสีนะครับ แม้ว่าจะเหลือผู้เล่น 10 คนแล้วเก็บแต้มออกมาได้ นะครับ นั่นทำให้ทางคุณประวินค่อนข้างมั่นใจในผลงานเลยนะครับ ส่วนใน AFC Champions League นะครับ เทกุก็ ทำผลงานได้ดีนะครับ พาทีม BG เนี่ย ทะลุเข้าถึงรอบ 8 ทีมสุดท้ายได้เป็นครั้งแรกของสโมสรด้วยนะครับ เมื่อ BG น่าจะมาในแนวทางที่ถูกต้องนะครับ ก็ทำให้คุณประวินนะครับนายใหญ่ของ BG เนี่ยจัดการทุ่มเงินนะครับ คว้านักเตะ ระดับบิ๊กเนมมาเสริมนะครับ อาทิเช่นเจริญศักดิ์วงกร พิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลนะครับ แล้วก็มีต่างชาติอย่างคาซิโอชัย มี เปาโลคอนราโดพวกนี้นะครับ เข้ามารวมกับตัวเก่าอย่างสารัชอยู่เย็นธีรศิลป์แดงดา ก็ดูแล้วแข็งแกร่งมาก BG เป้าหมายก็แน่นอนครับ เพื่อกลับมาทวงแชมป์ไทยลีกที่เสียให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเมื่อฤดูกาลที่แล้วให้ได้นะครับ ซึ่ง BG เริ่มต้นได้สวยนะครับ เริ่มฤดูกาลด้วยการเอาชนะ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดไป 3-2 นะครับ แล้วก็คว้าแชมป์ไทยแลนด์แชมเปี้ยนคัพมาครองนะครับ ก็เป็นแชมป์รายการแรกของเทกุด้วยนะครับ เอาฤกษ์เอาชัยก่อนเปิดลีก แต่หลังจากนั้นนะครับ เปิดลีกมา ถึงปัจจุบัน 10 นัดนะครับ ปรากฏว่า BG ผลงาน ไม่เป็นไปตามเป้านักนะครับ แม้ว่าเกมในบ้านจะค่อนข้างโหดเลยนะครับ ไล่ยิงคู่แข่งแบบสบายเลย แต่ปัญหาคือเกมเยือนครับ ฤดูกาลนี้ BG เกมเยือนยังไม่สามารถบุกไปเก็บ 3 แต้มได้เลยนะครับ ไล่ตั้งแต่ไปแพ้ชลบุรี FC 0-1 นะครับ บุกไปเสมอบุรีรัมย์ยูไนเต็ด 2-2 อันนี้คือผลงานที่ดีนะครับ บุกไปเสมอพีทีประจวบ 2-2 บุกไปแพ้หนองบัวพิชยะ 0-1 แล้วก็ล่าสุดบุกไปแพ้ True Bangkok United 0-2 นะครับ ซึ่งคุมทีมโดยออเรลิโอ วิทมานะครับ อดีตกุนซือของ BG ที่ ฤดูกาลที่แล้วคุมทีมในช่วงเลกแรกแล้วทำผลงานได้ดีนะครับ แต่ว่าโดนปลดไปแบบงงๆนะครับ โดยคุณประวิตรให้เหตุผลว่า ดื้อเกินไป นะครับอาจจะไม่เชื่อฟัง คำพูดของท่านประธานนะครับก็เลยทำงานร่วมกันไม่ได้ ซึ่งการไปแพ้โค้ชเก่าแบบนี้ที่แยกทางกันโดยที่ค่อนข้างจะมีความขัดแย้งกันแบบนี้ก็ยิ่งเพิ่มแรงเป็นคูณ2เลยนะครับสุดท้ายก็กลายเป็นฟางเส้นสุดท้าย ของโค้ชเทกุนะครับแม้ว่า BG เนี่ยปัจจุบัน10นัดจะอยู่อันดับ7แข่ง10นัดมี17คะแนนยังตามหลังบุรีรัมย์อยู่7คะแนนก็ถือว่ายังมีลุ้นกับการลุ้นแชมป์นะครับแต่ว่าใครเป็นแฟนทีม BG ก็ ทราบกันอยู่แล้วนะครับขึ้นชื่อในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงโค้ช นะครับแถมพักหลังเนี่ยก็มีข่าวลือมาสักพักแล้วว่าโค้ชเทกุอาจจะอยู่ได้ไม่นานนะครับสุดท้ายก็ไปเร็วครับ รวมแล้วโค้ชเทกุ มาโกโตะเทกุระโมริเนี่ยคุม BG ไปเพียงประมาณ8เดือนเท่านั้นนะครับ รวมสถิติคุม33นัดชนะ20เสมอ7และแพ้ไป6ยิงได้72ลูกเสีย26ลูกถือว่าสถิติไม่ได้แย่เลยนะครับ แต่อย่างที่บอกครับใครเป็นแฟน BG ก็คงชินกับการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามีอยู่ทุกฤดูกาลนะครับ นับจนถึงปัจจุบันเนี่ยตั้งแต่ บีจี ปทุมเนี่ย ตั้งแต่เป็นชื่อบางกอกกล๊าสแล้วก็เล่นไทยลีกมาทั้งหมด ร่วม13ปีเนี่ย มีการเปลี่ยนแปลงโค้ชไปแล้วทั้งหมด22ครั้งใช้โค้ชไปถึง14คนนะครับเรียกว่า13ปีใช้โค้ช14คนนี้ก็เปลี่ยนแปลงโค้ชทุกปีนะครับมีคนเดียวที่อยู่คุมครบฤดูกาลก็คือโค้ชโอ่งนะครับดุสิตเฉลิมแสน ได้คุมทีม2ฤดูกาลนะครับแล้วก็พาทีมคว้าแชมป์ไทยลีกได้ด้วย ก่อนที่จะถูกเปลี่ยนให้กับวิทมามาคุมนะครับก็คือไม่ได้โดน ไล่ออกเพราะผลงานแย่อะไร นะครับหลังจากนี้แฟน BG ก็ต้องมาลุ้นกันครับว่าใครจะมาคุมทีม BG ปทุมแทนนะครับโดยที่กระแสเต็งหนึ่งตอนนี้ เป็นอากิระนิชิโนะนะครับอดีตกุนซือทีมชาติไทยซึ่งปัจจุบันเนี่ย โค้ชนิชิโนะยังอยู่ในประเทศไทยด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้ BG เขาใช้ โค้ชมิซุโอะคาโตะนะครับซึ่งเป็นผู้ช่วยผู้ฝึกสอนเนี่ยรับหน้าที่กุนซือรักษาการก่อนนะครับโค้ชเทกุ ดูแล้วน่าจะตกงานไม่นานนะครับเพราะว่าเป็นกุนซือที่มีฝีมือ ตอนนี้ก็แฟนบอลไทยเชียร์นะครับให้โค้ชเทกุไปคุม ทีมชาติไทยชุด U23 หน่อยเพราะว่างอยู่พอดีนะครับซึ่งโหถ้าเข้ามาก็ถือว่าลงล็อกนะครับก็แฟน บีจี ปทุมยูไนเต็ดก็ ติดตามมันครับว่าทิศทางของ BG จะเป็นอย่างไรนะครับฤดูกาลที่แล้ว ก็มีการเปลี่ยนแปลงกุนซือช่วงกลางฤดูกาลแบบนี้แล้วก็ มีส่วนนะครับทำให้ BG เนี่ยสุดท้ายจบด้วยการเป็นแค่รองแชมป์ ในบั้นปลายนะครับนะครับก็คลิปนี้ มาเล่าให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับผม